สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ นักเรียนที่น่ารักนะครับ ที่รับชมอยู่ทางช่อง YouTube โรงเรียนอนุบาลลำนารายของเราเช่นเคยนะครับ แล้วก็สวัสดีนะครับ นักเรียนที่เรียนนะครับออนไซต์อยู่ที่โรงเรียนด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ นักเรียนก็จะพบกับคุณครูพิมพ์ คุณครูพัฒนันท์ธนสมบัติทิติชัย ในวันนี้นะครับจะทำการสอนในรายวิชาสังคมศึกษา ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 การเมืองการปกครองของไทย ในวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการเลือกตั้งครับ เป็นการเลือกตั้ง 1 นะครับ แปลว่าเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้ง 2 ตามมาแน่นอนนะครับ พร้อมแล้วหรือยังครับเด็กๆ ตัวชี้วัดนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นี้นะครับ ข้อที่ 1 เปรียบเทียบบทบาทหน้าที่ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและรัฐบาล ส 2.2 ป 6/1 2. มีส่วนร่วมในกิจกรรมต่างๆที่ส่งเสริมประชาธิปไตยในท้องถิ่นและประเทศ ส 2.2 ป 6/2 3. อภิปรายบทบาทความสำคัญในการใช้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตย ส 2.2 ป 6/3 เรื่องการเลือกตั้ง 1 นะครับ อย่างที่แจ้งไปนะครับ ก็เป็นการเลือกตั้ง 1 เนาะ เดี๋ยวจะในสัปดาห์หน้าจะเป็นการเลือกตั้ง 2 นะครับ นักเรียนไม่ต้องงง เอ๊ะ อะไรคือการเลือกตั้ง 1 นะจ๊ะ ครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับ เราไปดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ ว่าการเลือกตั้ง 1 เนี่ยนะครับ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนจะต้องปฏิบัติอะไรได้บ้าง หรือว่ามีความรู้ มีทักษะนะครับ และก็มีจิตพิสัยอย่างไรบ้างนะครับ ไปรับชมกันครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในข้อที่ 1 นะครับ นักเรียนบอกความหมายของการเลือกตั้งได้ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 2 นักเรียนวิเคราะห์ความสำคัญของการเลือกตั้งได้ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่ 3 นักเรียนเห็นความสำคัญของการมีส่วนร่วมในการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยได้อย่างเหมาะสม กิจกรรมทบทวนความรู้เดิมเตรียมพร้อมรับความรู้ใหม่นะครับเดี๋ยววันนี้เราไปทบทวนความรู้ในสัปดาห์ที่ผ่านมากันครับ เป็นกิจกรรมนะครับให้นักเรียนยกตัวอย่างกิจกรรมที่ส่งเสริมประชาธิปไตย ที่นำมาประยุกต์ใช้กับตนเองได้5ตัวอย่างครับ ให้นักเรียนยกตัวอย่างกิจกรรมที่ส่งเสริมประชาธิปไตยที่นำมาประยุกต์ใช้กับตนเองได้5ตัวอย่างอะไรบ้างเอ่ยที่เกี่ยวกับประชาธิปไตยที่นำมาประยุกต์ใช้กับตัวนักเรียนได้ครับ ติ๊กตอกติ๊กตอกยกมือตอบได้เลยครับอะไรบ้างครับ เช่น อะไรเอ่ยการเลือกตั้งได้ไหมครับได้นะครับการเลือกตั้งได้การเคารพสิทธิ์เสียงข้างมากได้ไหมลูก ได้ไหมครับ เช่นเลือกหัวหน้าห้อง เลือกหัวหน้าห้องคุณครูให้นักเรียนร่วมกันโหวตหรือร่วมกันเลือกตั้ง นะว่าจะให้ใครเป็นตัวแทนหัวหน้าห้องดีถ้ามีคนยกมือเลือกคนที่หนึ่งเยอะกว่าเพราะฉะนั้น เราก็ต้องยอมรับให้คนที่หนึ่งเป็นผู้แทนเป็นหัวหน้าห้องใช่ไหมครับโอเคนี้เป็นตัวอย่างนะครับ แต่วันนี้ครูพิมพ์ก็ยังมีมานำเสนอให้5ตัวอย่างอีกด้วยกันนะครับที่สามารถ ประยุกต์ใช้ในกิจกรรม ส่งเสริมประชาธิปไตยเนี่ยกับตนเองได้นะครับอันแรกเลยเมื่อกี้พูดไปแล้วในเรื่องของการลงคะแนนเสียงใช่ไหมครับเสียงข้างมากเสียงข้างน้อยเราต้องเคารพสิทธิ์เสียงข้างมากนั่นเองแล้วก็ต้องยอมรับนะครับว่าเสียงข้างน้อยเนี่ยนะก็ต้องแพ้เสียงข้างมากนะครับเพราะมีคนเห็นด้วยหรือสนับสนุนในเสียงข้างมากมากกว่านั่นเองนะครับ ประการที่2ครับสามารถแก้ปัญหาด้วยหลักเหตุผลและความถูกต้องอันนี้ก็คือเกี่ยวข้องกับกิจกรรมประชาธิปไตยนะครับแก้ปัญหาด้วยเหตุและผลมีความถูกต้องมีหลักฐานนี่เป็นต้นนะครับ อะไรอีกครับในเรื่องของ การยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่นนี่นะครับ การเคารพกฎเกณฑ์ของสังคมนะครับกฎเกณฑ์ของสังคมก็คือสิ่งที่คนในสังคมเนี่ยนะครับยึดถือปฏิบัติกันนะครับมีกฎเกณฑ์เนาะสร้างขึ้นมาในการเคารพสิทธิ์ของกันและกันนั่นเองนะครับ อันสุดท้ายครับประการสุดท้ายการเคารพและไม่ละเมิดสิทธิ์ของผู้อื่นอันนี้เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับต้องเคารพเนาะในสิทธิ์ของบุคคลคนนั้นนะครับหรือของเพื่อน นะไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นนั่นเองครับ มาถึงกิจกรรมแรกนะครับกิจกรรมนำเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะครับเป็นคำถาม Q&A ครับไปตอบคำถามกันเลย คำถามในวันนี้นะครับครูพิมถามนักเรียนว่า เพราะเหตุใด จึงต้องมีการเลือกตั้ง เพราะเหตุใดจึงต้องมีการเลือกตั้งเพราะอะไรครับเราเลือกตั้งไปทำไม เราเลือกตั้งไปทำไมครับยกมือตอบครับยกมือตอบ เลือกตั้งไปทำไมครับนักเรียนที่ออนไซต์อยู่ที่โรงเรียนตอบได้เลยนะครับ เพราะอะไรครับจึงต้องมีการเลือกตั้ง เพราะเราอยากได้ผู้แทนใช่ไหมครับเราเลือกผู้แทนถูกต้องไหม ใช่นะครับเราเลือกผู้แทนผู้แทนอะไรแทนเรานะครับแทนเราผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงเนี่ยนะครับแทนเราเพื่อไปทำหน้าที่แทนเราใช่ไหมครับอันนี้คือเหตุผลหลักๆของการเลือกตั้งนะครับทีนี้ก็มาเฉลยกันเล็กน้อยนะครับการเลือกตั้งนะครับก็คือการที่ ราษฎรเนี่ยนะครับหรือประชาชนเนี่ยนะครับใช้สิทธิ์ ของตนเองลงคะแนนเสียงเลือกตัวแทนนะครับเลือกตัวแทนเพื่อทำหน้าที่แทนตนเองนะครับเพื่อทำหน้าที่แทนตนเองในการปกครองนะครับหรือบริหารงานแต่ละระดับของประเทศนั่นเองนะครับก็คือการเลือกตั้งนี้นะครับนี่คือความหมายของการเลือกตั้งครับ นี่ก็ไม่ว่าจะเป็นในระดับ ไหนก็แล้วแต่ของประเทศนะครับเช่นอันนี้เป็นการเลือกตั้งสสสสย่อมาจากอะไรครับใครรู้ยกมือตอบเดี๋ยวให้คุณครูแต่ละห้อง นะครับจดรายชื่อไว้เดี๋ยวครูมีของรางวัลแจก ทั้ง6ห้องเลยห้องละ1ชิ้นใครตอบได้ก่อนสสย่อมาจาก อะไรครับ5 4 3 2 1มีคนตอบได้ไหมครับ หรือว่าสลบไปหมดแล้ว <laughs> นะฮะเรียนภาคบ่ายอาจจะง่วงเล็กน้อยนะครับแต่ครูพิมจะพยายามมากระตุ้นในเรียนตื่นนะจ๊ะ ใครตอบถูกแต่ละห้องนะครับรบกวนครูประจำชั้นจดชื่อไว้ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวคุณครูพิมจะแจกรางวัลทั้ง6ห้องเลยนะครับ การเลือกตั้งสสสสย่อมาจากอะไร ไปต่อที่การเลือกตั้งท้องถิ่นอื่นๆนะครับเช่นการเลือกตั้งนายกและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัด องค์การบริหารส่วนจังหวัดตัวย่อคืออบ อบจเก่งมากครับเด็กๆ มาถึงการเลือกตั้งนะครับผู้แทนในระดับต่างๆเนาะในประเทศเราเนี่ยก็จะแบ่งระดับของการเลือกตั้งผู้แทนเราเนี่ยนะครับผู้แทนราษฎรผู้แทนประชาชนเนี่ยนะครับในระดับต่างๆเริ่มจากระดับที่เล็กที่สุดเนาะหน่วยย่อยที่สุดก็คือระดับหมู่บ้านนะครับระดับหมู่บ้านคือระดับที่เล็กที่สุด ถัดไปเป็นระดับอำเภอ นะครับตามด้วยระดับจังหวัดและใหญ่ที่สุดเลยแน่นอนต้องเป็นระดับชาตินั่นเองครับ มีทั้งหมด4ระดับนะครับจำด้วยนะครับนักเรียนเดี๋ยวจะไปทำข้อสอบไม่ได้นะจ๊ะ ส่วนวิธีการเลือกตั้งนะครับมาดูวิธีการเลือกตั้งกันบ้างนะครับวิธีการเลือกตั้งกันบ้างนะครับว่ามี การเลือกตั้ง แบบไหนบ้างชนิดไหนบ้างนะครับก็มีอยู่ด้วยกัน2รูปแบบนะครับ2รูปแบบ2ประเภทด้วยกันประเภทแรกก็คือการเลือกตั้งโดยตรงนะครับ direct election นะครับเป็นการเลือกตั้งโดยตรงนะครับส่วนอีกหนึ่งแบบนะครับคือการเลือกตั้งโดยอ้อมนะครับการเลือกตั้งโดยอ้อม indirect election นะครับเป็นการเลือกตั้งโดยอ้อมเพราะฉะนั้นวิธีการเลือกตั้งตอบพร้อมกันมีกี่แบบ มี2แบบด้วยกันคือเลือกตั้งโดยตรงและเลือกตั้งโดย อ้อมนั่นเองเก่งมากครับ มาดูการเลือกตั้งโดยตรงกันก่อนนะครับ direct election เนี่ยนะครับว่าเป็นอย่างไรบ้างมีลักษณะเป็นยังไงนะครับก็คือผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเนี่ยนะครับมีสิทธิ์ ลงคะแนนเสียงเลือกบุคคลหรือพรรคการเมืองได้โดยตรงนะครับก็คือเราเลือกได้โดยตรงเลยนะครับเราเลือกคนนั้นไปสมมติเลือกคนนี้ไปเสร็จแล้วปรากฏว่า คะแนนที่เราเลือกเนี่ยเป็นเสียงข้างมากบุคคลที่เราเลือกนะครับได้เป็นผู้แทนของเรานี่อันนี้เรียกว่าการเลือกตั้งโดยตรง นะฮะก็มีการเลือกตั้งโดยตรงเช่นการเลือกตั้งเขตต่างๆในกรุงเทพมหานครนะครับผู้ว่ากทมนี่เป็นต้น การเลือกตั้งโดยอ้อมครับ indirect นะครับ election นะครับเป็นการเลือกตั้งโดยประชาชนผู้ออกเสียงลงคะแนนเสียงนะครับเพื่อเลือกนี่ตัวแดงนะครับขีดเส้นด้วยนะครับเพื่อเลือกคณะบุคคลคณะหนึ่ง เพื่อเลือกคณะบุคคลคณะหนึ่งนะครับแล้วยังไงต่อแล้วบุคคลคณะนี้นะครับจะไปเลือก ผู้แทนหรือผู้นำอีกต่อหนึ่ง นะครับแปลว่าเราเลือกคณะหนึ่งไปก่อน และคณะนี้เขาจะไปเลือกนะครับผู้แทนหรือผู้นำของเขาอีกต่อหนึ่งนะครับอีกต่อหนึ่งนะครับอันนี้เรียกว่าการเลือกตั้งโดยอ้อมหรือว่า indirect election นะครับ นี่เป็นการโหวตนั่นเองนะครับแต่ละพรรคการเมืองก็จะโหวต เข้าไปนะครับว่าจะใครเป็นผู้แทนใครเป็นผู้นำแบบนี้เป็นต้นนะครับ มาดูในส่วนของ ความสำคัญนะครับของการเลือกตั้งกันบ้างครูพิมพ์เชื่อว่านักเรียนเนี่ยพอจะรู้แล้วแหละว่าการเลือกตั้งเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปเป็นข้อๆกันได้3ข้อนะครับ3ข้อนี้จะนำไปปฏิบัติกิจกรรมตอนท้ายคลิปวิดีโอนะครับเพราะฉะนั้นตั้งใจเรียนมากๆเลยนะครับ ความสำคัญของการเลือกตั้งนะครับในข้อที่1ก็เป็นการเลือกตั้งนะครับเป็นวิธีการที่ทำให้ประชาชนเนี่ยมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศอันนี้เราพูดไปตั้งแต่แรกแล้วนะครับก็คือให้สิทธิ์ของประชาชนในชาติเนี่ยนะครับมีส่วนร่วมในการเลือกสรรเนาะผู้ปกครองประเทศซึ่งครูพิมพ์เคยบอกไปแล้วว่าเราทุกคนมีส่วนร่วมได้ในการส่งผู้แทนหรือเลือกผู้แทนเข้าไปนะครับเราไม่สามารถจะไปปกครองประเทศได้ทั้ง60ล้านคนแบบนี้ไม่ได้นะครับแต่เราส่งผู้แทนเข้าไปผ่านการเลือกตั้งนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งให้ผู้แทนที่ดีนะครับจึงเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาตินั่นเองครับ ประการที่2ครับการเลือกตั้งนะครับเป็นการสร้างความถูกต้องและความชอบธรรมนะครับในการใช้อำนาจทางการเมืองของรัฐบาล เนาะ ข้อที่3ครับการเลือกตั้งเป็นกระบวนการเปลี่ยนอำนาจ การบริหารประเทศเปลี่ยนอำนาจยังไงนะครับก็คือมีการสลับตามวาระ นะครับมีวาระ4ปี6ปีอะไรแบบนี้นะครับ2ปีนะครับแล้วแต่วาระของ ผู้ที่เราเลือกตั้งเข้าไปนะครับว่าเป็นผู้ลงสมัครประเภทไหนอย่างไรนะครับก็จะมีวาระแตกต่างกันออกไปนะครับเพราะฉะนั้นการเลือกตั้งเนี่ยเป็นกระบวนการเปลี่ยนอำนาจก็คือให้เปลี่ยนผ่านเปลี่ยนมือกันบริหารบ้างนะครับเช่นในสมัยนั้นรู้สึกว่ามีการบริหารที่ยังไม่ดีพอเราก็เฟ้นหาบุคคลใหม่นะครับเพื่อเข้าไปบริหารประเทศของเราต่อไปแบบนี้เป็นการเปลี่ยนอำนาจเปลี่ยนการปกครองเป็นต้นครับ การใช้สิทธิ์เลือกตั้งช่วยพัฒนาประเทศได้อย่างไร นักเรียนคิดไหมครับว่าเราไปเลือกตั้งกันเนี่ยช่วยพัฒนาประเทศอย่างไรบ้าง อย่างไร เราได้มีอะไรนะครับเราได้มีส่วนร่วมใช่ไหมครับ เรามีส่วนร่วมใช่ไหมมีไหมมีนะครับเรามีส่วนร่วมในการเลือกผู้แทน นะครับผู้แทนของเราเนี่ยนะครับเข้าไปบริหารพัฒนาประเทศนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเลือกคนดีเข้าไปเราเลือกคนมีความสามารถเราเลือกคนที่มีวิชั่นหรือวิสัยทัศน์นะครับที่จะพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าเนี่ยเทียบเท่า ประชาคมโลกเนี่ยนะครับก็จะสามารถเป็นการพัฒนาประเทศได้นะครับอย่างหนึ่งครับ อ้าวแล้วถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งล่ะครับจะเสียสิทธิ์อะไรบ้าง น่าสนใจถ้าไม่ไปใช้สิทธิ์ ก็เสียสิทธิ์ด้วยนะนี่ นักเรียนบางคนอาจจะไม่ทราบว่าถ้าเราไม่ไปใช้สิทธิ์เนี่ยเราก็จะเสียสิทธิ์บางอย่าง นะบางประการไปดูกันครับวันนี้ครูพีมีสรุปมาให้ดู ก็คือ5สิทธิ์นะครับที่ต้องเสียไปหากไม่ไปเลือกตั้งนั่นเองไปดูกันว่า5สิทธิ์มีอะไรบ้างที่เราจะเสีย สิทธิ์ข้อที่1นะครับก็คือสิทธิ์ยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส สมาชิกวุฒิสภาหรือสว สมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่นนี่เราจะเสียสิทธิ์นะครับในการยื่นคำร้องคัดค้านการเลือกตั้งเราจะยื่นคัดค้านไม่ได้ถ้าเราไม่เห็นด้วยเราจะคัดค้านไม่ได้เช่นเราไปรู้มาว่าคนนี้จริงๆแล้วไม่ดีหรอกเรามีหลักฐานประกอบไม่ใช่เป็นคนดี แต่เราจะไปยื่นคัดค้าน ซึ่งเราเคยมีประวัติการไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งเราก็จะยื่นไม่ได้นะครับนี่เป็นการเสียสิทธิ์ข้อที่1มาดูสิทธิ์ข้อที่2บ้างนะครับก็คือสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส สมาชิกวุฒิสภาสว สมาชิกสภาท้องถิ่น และผู้บริหารท้องถิ่นนี่เราจะเสียสิทธิ์ไปเลยนะครับเราไม่สามารถ ลงสมัครรับเลือกตั้ง เป็นสสสวสมาชิกสภาท้องถิ่นเทศบาลและผู้บริหารท้องถิ่นพวกนี้จะเป็นไม่ได้เลยนะครับเราจะเสียสิทธิ์ไป ข้อที่3นะครับสิทธิ์สมัครรับเลือกเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน ตามกฎหมายว่าด้วยลักษณะปกครองท้องถิ่นนี่เราก็จะสูตรบอกคนโหอยากเป็นกำนันอยากเป็นผู้ใหญ่บ้านดูแลหมู่บ้านมีความสามารถในการพัฒนาหมู่บ้านแต่เคยพลาดการไปใช้สิทธิ์ เลือกตั้งโดยไม่มีเหตุผลและก็ไม่ได้แจ้งต่อเจ้าหน้าที่ก็จะเสียสิทธิ์นะครับในการลงสมัครไปนะครับ มาดูการเสียสิทธิ์ข้อที่4คือสิทธิ์ดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองและข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมืองนะครับก็จะเสียสิทธิ์ตรงนี้ด้วย สิทธิ์สุดท้ายครับข้อที่5ที่ต้องเสียสิทธิ์คือดำรงตำแหน่งรองผู้บริหารท้องถิ่น เลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นผู้ช่วยเลขานุการผู้บริหารท้องถิ่นประธานที่ปรึกษานะครับหรือตำแหน่งอื่นๆนะครับหรือคณะที่ปรึกษาผู้บริหารท้องถิ่นเราก็จะเสียสิทธิ์ตรงนี้ไปเลยนะครับไม่สามารถจะดำรงตำแหน่งได้นะครับ นี่คือ5สิทธิ์ที่จะเสียไปหากไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะครับนักเรียนก็สามารถอธิบายบอกผู้ปกครองนักเรียนได้นะครับเผื่อบางท่านอยากมีสิทธิ์เนาะเข้ารับเกี่ยวกับการเมืองนะครับการเมืองการปกครองเนี่ยการดำรงตำแหน่งหรือการเลือกตั้งใดๆก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นต้องรักษาสิทธิ์โดยการไป เลือกตั้งทุกครั้งนั่นเองหรือหากมีเหตุจำเป็น เราก็สามารถแจ้งได้นี่เหตุจำเป็นนะครับว่ามีเหตุอะไรบ้างนะครับที่ทำให้ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งเนี่ยระบุไว้มีทั้งหมด5ประการด้วยกัน วันนี้ครูบีมก็มีมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับเช่นนะครับข้อที่1มีกิจธุระจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางไปพื้นที่ห่างไกลกลับมาไม่ได้นี่2เจ็บป่วยพิการสูงอายุไม่สามารถไปใช้สิทธิ์ได้ 3. เดินทางออกนอกราชอาณาจักรก็คือการไปต่างประเทศนั่นเอง 4. มีเหตุสุดวิสัยอื่นๆนอกเหนือจากที่กกต.กำหนดและ 5. อาศัยอยู่ห่างจากจุดลงคะแนนเลือกตั้งเกินกว่า100 กิโลเมตรนะครับพวกนี้เนี่ยนะครับเป็นเหตุที่ทำให้ไม่อาจไปใช้สิทธิเลือกตั้งได้ตามที่คณะกรรมการการเลือกตั้งระบุนะอันนี้คือสามารถยื่นคำร้องได้ยื่นยังไงยื่นกับใครอ่ะไปชมกันต่อครับ สำหรับการแจ้งเหตุนะครับที่ไปใช้สิทธิ์ไม่ได้นะครับก็ให้แจ้งเหตุต่อนายทะเบียนอำเภอนะครับหรือนายทะเบียนท้องถิ่นที่ตนเองมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน นะครับทำเป็นหนังสือซึ่งต้องระบุเลขประจำตัวประชาชนที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้านนะครับแจ้งก่อนวันเลือกตั้งภายใน7วันนับแต่วันเลือกตั้งนะครับก่อนวันเลือกตั้งภายใน7วันนับแต่วันเลือกตั้งนะครับต้องแจ้งนะครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยนะครับก็จะมีการให้ใช้สิทธิ์เลือกตั้งก่อนกำหนดเนาะก่อนกำหนดเพื่อในกรณีที่วันที่เลือกตั้งตามปกติเนี่ยมีติดธุระมีภารกิจรู้ล่วงหน้าไว้แล้วนะครับ ทางการเลือกตั้งเนี่ยนะครับก็จะมีการให้สิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งล่วงหน้านั่นเองนักเรียนน่าจะเคยได้ยินคำว่าเลือกตั้งล่วงหน้าใช่ไหมครับนี่แหละครับก็สามารถทำได้ในปัจจุบันนะครับ มาถึงกิจกรรมนะครับคำถามพัฒนากระบวนการคิดในวันนี้ให้นักเรียนเตรียมสมุดสังคมศึกษาให้เรียบร้อยนะครับเปิดสมุดรอได้เลย คำถามพัฒนากระบวนการคิดเราจะทำกันในสมุดครับ คำถามพัฒนากระบวนการคิดที่1นะครับในวันนี้นะครับเป็นกิจกรรมนะครับให้นักเรียนปฏิบัติกิจกรรมลงสมุดนะครับโดยให้นักเรียนลอกโจทย์ก่อนเขียนโจทย์ลงไปเลยนะครับ เริ่มจากเขียนการกระดาษว่า คำถามพัฒนากระบวนการคิดที่1คำถามพัฒนากระบวนการคิดที่1จากนั้นลอกโจทย์ครับ ให้นักเรียนพิจารณาพระบรมราโชวาทที่กำหนดแล้วตอบคำถาม ให้นักเรียนพิจารณาพระบรมราโชวาทที่กำหนดแล้วตอบคำถาม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างพระบรมราโชวาทนะครับ หน้านี้นักเรียนไม่ต้องจดบันทึกลงไปในสมุดนะครับ ให้นักเรียนอ่านรับฟังนะครับและพิจารณาตามความเข้าใจนะครับเดี๋ยวครูพิมจะอ่านให้ฟังนะครับ ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อย จึงไม่ใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจ ไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ อีกครั้งนะครับ ในบ้านเมืองนั้นมีทั้งคนดีและคนไม่ดี ไม่มีใครจะทำให้ทุกคนเป็นคนดีได้ทั้งหมด การทำให้บ้านเมืองมีความปกติสุขเรียบร้อยจึงมิใช่การทำให้ทุกคนเป็นคนดี หากแต่อยู่ที่การส่งเสริมคนดี ให้คนดีได้ปกครองบ้านเมือง และ ควบคุมคนไม่ดีไม่ให้มีอำนาจไม่ให้ก่อความเดือดร้อนวุ่นวายได้ พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรในพิธีเปิดงานชุมนุมลูกเสือแห่งชาติครั้งที่ 6 ณ ค่ายลูกเสือวชิราวุธ อำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีวันที่ 11 ธันวาคม 2512 ในพระบรมราโชวาทนี้นักเรียนไม่ต้องจดบันทึกนะครับให้นักเรียนพิจารณาและตอบคำถามนะครับ การตอบคำถามนะครับก็ให้นักเรียนเขียนต่อเลยนะครับจากโจทย์เมื่อกี้นี้นะครับ ว่าพระบรมราโชวาทดังกล่าวเกี่ยวข้องกับประชาธิปไตย อย่างไร ตอบได้เลยนะครับ พระบรมราโชวาทดังกล่าว เกี่ยวข้องกับประชาธิปไตยอย่างไร ตอบประมาณ 2-3 บรรทัดนะครับจากนั้นตีเส้นปิดด้วยปากกาสีแดงให้คุณครูพิมพ์1เส้นนะครับ เพื่อเป็นการจบคำถามพัฒนากระบวนการคิดเมื่อกี้ลืมบอกคำถามพัฒนากระบวนการคิดให้ตีเส้นแดง2เส้นให้ครูพิมพ์ด้วยนะครับตรงหัวข้อนะครูพิมพ์หวังว่านักเรียนเนี่ยน่าจะจำได้และปฏิบัติเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่ครูพิมพ์แค่เน้นย้ำเตือนเผื่อกันลืมนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปสรุปบทเรียนกันสักเล็กน้อยนะครับก่อนที่จะไปปฏิบัติกิจกรรมท้ายคลิปวิดีโอกันครับ สำหรับบทเรียนในวันนี้นะครับก็ว่าด้วยเรื่องของการเลือกตั้งครั้งที่1ใช่ไหมครับการเลือกตั้งเนี่ยนะครับเป็นหน้าที่ของคนไทยนะครับที่สำคัญยิ่งในกระบวนการทางการเมืองและการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับเป็นวิธีการที่ทำให้ประชาชนเนี่ยได้เข้าไปมีส่วนร่วมในการปกครองตนเองตามหลักการประชาธิปไตยเนาะอย่างที่ครูพิมพ์ได้บอกไปตอนต้นแล้วนะครับว่าการเลือกตั้งนะครับก็จะเป็นการให้เราเนี่ยนะครับส่งผู้แทนนะครับที่เราพิจารณาคุณสมบัติแล้วเนี่ยนะครับว่ามีคุณสมบัติที่ดีเป็นคนดีมีคุณธรรมมีวิสัยทัศน์มีวิชั่นในการบริหารงานหรือในการพัฒนาเนี่ยที่น่าจะเป็นประโยชน์นะครับแก่การพัฒนาประเทศชาติต่อไปเนาะเราคือหนึ่งคนที่มีสิทธิ์เลือกที่มีสิทธิ์เฟ้นหานะครับที่มีสิทธิ์คัดสรรเนาะคนเข้าไปเพราะฉะนั้นสิทธิ์การเลือกตั้งจึงเป็นสิทธิ์ที่สำคัญตามระบอบประชาธิปไตยครับ มาถึงกิจกรรมนะครับการเรียนรู้ท้ายคลิปวิดีโอนะครับในวันนี้นะครับก็ให้นักเรียนนะครับปฏิบัติกิจกรรมใบกิจกรรมที่ 7 เรื่องแผนผังความคิดความสำคัญของการเลือกตั้ง แผนผังความคิดความสำคัญของการเลือกตั้งเดี๋ยวไปดูตัวอย่างกิจกรรมกันครับ เริ่มจากนะครับนักเรียนที่ยังไม่ได้เขียนวันที่ในตอนต้นนะครับให้นักเรียนย้อนกลับไปเขียนวันที่อย่างย่อได้เลยนะครับวันที่ 27 ธันวาคมนะครับ 2564 นะจ๊ะเขียนอย่างย่อได้นะครับครูไม่ว่าอะไรนะครับทีนี้กลางหน้ากระดาษนะครับใบกิจกรรมที่ 7 ใบกิจกรรมที่ 7 เรื่อง แผนผังความคิดความสำคัญของการเลือกตั้ง เรื่องแผนผังความคิดความสำคัญของการเลือกตั้ง แผนผังความคิดก็คือ Mind Mapping นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูหัวข้อตรงกลางกันสักเล็กน้อยนะครับ แผนผังความคิดความสำคัญการเลือกตั้งนะครับตรงกลางนะครับตรงกลางก็คือหัวข้อเลยนะครับนักเรียน เขียนหัวข้อตรงกลางไปก่อนนะครับ ความสำคัญของการเลือกตั้งนี่คือหัวข้อใหญ่ ความสำคัญของการเลือกตั้ง ให้นักเรียนนะครับทำแผนผังความคิดหรือ Mind Mapping นะครับแตก กิ่งก้านสาขาออกไปให้ได้มากที่สุดเท่าที่นักเรียนคิดและพิจารณาแล้วว่า คือความสำคัญของการเลือกตั้ง ในวันนี้ครูพิมพ์ที่เราเรียนกันไปครูพิมพ์มีหัวข้อหลักๆมาให้ทั้งหมด3ข้อด้วยกันจำได้ไหมครับที่ครูพิมพ์เน้นย้ำไปตอนต้นว่าให้ตั้งใจเรียนอย่างมากในช่วง part นั้นนะครับก็คือนำ part นั้น 1 อาจจะนำพิจารณามาตอบนะครับในแผนผังความคิดนี้นะครับแต่ขาออกไปหรือพิจารณาเพิ่มเติมนะครับจากการเรียนรู้เนาะตั้งแต่ครั้งต้นๆในเรื่องของการเมืองการปกครองนะครับพิจารณาถึงความสำคัญของการเลือกตั้งเนี่ยว่าการเลือกตั้งเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะครับให้แตกกิ่งก้านสาขาออกไปได้เลยจากนั้นนะครับออกแบบและตกแต่งใบกิจกรรมที่7นี้ให้สวยงามนะครับลงสีระบายสีวาดภาพประกอบที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนะครับกับหัวข้อก็คือเรื่องของการเลือกตั้งนี่นะครับ จะ น่าสนใจนะครับแล้วก็ดูมีคุณค่ามีความตั้งใจในการทำงานนะครับจากนั้นนะครับให้นักเรียนตีเส้นปิดได้เลยนะครับตีเส้นปิดจบกิจกรรมนะครับของวิชาสังคมศึกษาใน EP ของ EP ของการเลือกตั้งครั้งที่1นะครับเพราะฉะนั้นตีเส้นปิดและถ่ายรูปนะครับส่งทางรายกลุ่มวิชาสังคมศึกษาให้ตรงกับห้องเรียนของนักเรียนได้เลยนะครับอย่าลืมเน้นย้ำเรื่องการเขียนชื่อชั้นเลขที่นะครับของนักเรียนกรุณาเขียนชื่อชั้นเลขที่กำกับไว้นะครับในชิ้นงานเสมอนะครับ สำหรับกิจกรรมในวันนี้นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับผู้จัดทำต้องขอขอบคุณสื่อการเรียนรู้เพื่อการศึกษา DLTV มูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมและสถาบันพัฒนาคุณภาพวิชาการพว.สำหรับวันนี้ครูพิมพ์ลาไปก่อนนะครับและพบกันใหม่ในสัปดาห์หน้า EP ต่อไป สวัสดีครับ